สวัสดีเพื่อนๆสมาชิกช่องเชฟทีปคนเดิมสำหรับ อี พี นี้มาแล้วนะครับ เลขพ่อปู่ศรีสุโธนพเก้าเก้าเศียร สำหรับแนวทางข้ามโขงคืนนี้นะครับ แนวทางข้ามโขง สิบสอง ธันวาคม สิบสอง เดือน สิบสอง นะครับ สิบสอง เดือน สิบสอง ปี หกแปด เอาละครับ ตั้งจิตขอกับปู่ พิมพ์คำว่าสาธุรับโชคปังๆนะครับ งวดที่แล้วปู่ให้ฮานอยแตกสี่ตัวเลยนะครับ ไปไม่ถึงลาว วันนี้ขอปู่ไปลาวตรงๆ ไปโค้งข้ามโขงตรงๆ หมายเลขแรกนะครับ หมายเลขห้านะครับ ปู่ให้มา หมายเลขที่สองนะครับ ปู่ให้เลขสองนะครับ ปู่ให้เลขสองนะครับ ห้า สอง หมายเลขที่สามนะครับ หมายเลขเก้านะครับ หมายเลขเก้านะครับ ปู่ให้มาห้า สอง เก้านะครับ อ่ะ อีกหนึ่งหมายเลขนะครับ ขอปู่สี่ตัว ขอปู่สามตัว ขอปู่สองตัว สาธุ สาธุ หมายเลขสุดท้ายนะครับ ปู่ให้มาหมายเลขหกนะครับ เอาละครับ สรุปแล้วนะครับ ค่ำคืนนี้ปู่ให้มา ห้า สอง เก้า หก ห้า สอง หก เก้า นะครับ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมจบคลิปวิดีโอนะครับ เนื้อหาวิดีโอเป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็รับฟัง แนวทางข้อมูลตัวเลขก็เป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับ ฝากกดไลค์ ฝากกดแชร์เพื่อเป็นแรงใจ สุดท้ายนี้ขอให้ทุกท่านโชคดีครับ